สวัสดีค่ะสวัสดีครับเพื่อนรักนาการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรย่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอือนวัตกรรมใหม่เวอร์แพนกับความสุขอันยั่งยืนประกอบไปด้วยครับเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไขโตสารทั้งชนิดน้ำและชนิดผง High ฮเทคโนโลยีที่สำคัญครับ มาพร้อมกับนะครับปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้ครับเรามีแบรนด์แอมบ a สเดอร์นะครับติดตามมาดูผลการทํางานของหญิงเกษตรซึ่งเป็นแบรนด์แอมบ a สเ a อร์สำคัญครับของเวอร์ค f t อ n นโนเวชันวันนี้เธออยู่ที่นี่แล้วครับหญิงเกษตรครับผมสวัสดีค่ะคสวัสดีค่ะและ ที่สําคัญครับบอกขท่านตรงๆนะครับว่าที่แห่งนี้ครับเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของสามเกลือเวอร์แพนเป็นระยะเวลา3ปีกว่าแล้วในสูตรด,ดังเดิมวันนี้ครับเธออยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านท่าสมตาบลท่าสมอําเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเธอปลูกมังคุดครับ200กว่าต้นเธอบอกว่าโอ้โหสูตรเดิมก็ดีอยู่แล้วพอมาลองทดลองสูตรใหม่เมื่อสิงหาคมที่ผ่านมาตอนนี้ก็ตุลาคมปลายปลายเธอบอกว่าโอ้โหมันใช้ง่าย ใช้แล้วละลายไวเห็นผลทันอกทันใจเหลือเกินเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและนี่ครับหญิงเกษตรเลยครับสวัสดีทั้งสองท่านครับโอกาสนี้ครับรายงานตัวสักนิดครับว่าเรามีชื่อเสียงอย่างไรครับสวัสดีค่ะชื่อประนอมนิยมการค่ะอยู่บ้านท่าโสมตำบลท่าโสมอำเภอเขาสืมิงจังหวัดตราดค่ะมีชื่อเล่นไหมครับพี่หนิวค่ะพี่หนิวผมขออนุญาตเรียกว่าพี่หนิวนะครับได้ค่ะพี่หนิวครับในฐานะที่พี่หนิวเองเนี่ยเป็นคนที่เริ่มใช้ตั้งแต่ สามเกลอถูกไหมครับตั้งแต่ดั้งเดิมมาเป็นระยะเวลา3ปีตอนที่ใช้สูตรเดิมนั่นลักษณะของมังคุดเราเป็นยังไงครับก็หวัดสวยแล้วนะครับให้ผลผลิตดีลูกก็สวยใบก็สวยค่ะอ๋อตอนนั้นนะค่ะนี่มังคุดของเรานี่อายุกี่ปีครับเนี่ยมีหลายระยะสามสิมี2ี่สิบปามีค่ะอ๋อมีตั้งแต่20ไปถึง30กว่าค่ะนี่กี่ร้อยต้นกันครับที่พี่หนิยวดูแลเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าต้นสองร้อยกว่าต้นอายุขนาดนี้หมดเลยค่ะก็ใช้คู่หูสูตรดั้งเดิมมาตั้งแต่3ปีที่แล้วใช่ค่ะแล้วปัจจุบัันนนเี่ยหมาใ สูตรเรียกว่าอัปเกรดใช่ไหมครับเป็นสูตรนวัตรกรรมใหม่ของ3ามเกลือผมถามก่อนว่าตอนที่เราใช้เวอร์แพนอะมิโนกับเวอร์แพนไคตซานเนี่ยสูตรใหม่เนี่ยในบมืงคุดของเราเนี่ยเราเริ่มมาใช้เมื่อเดือนอะไรครับต้นเดือนสิงหาเนาะมาใช้เมื่อต้นเดือนสิงหาใช่ไหมครับพอเรามาใช้นะครับในชุดใหม่เนี่ยเราก็ทําเหมือนเดิม,ม,นดมหนึ่งซองใช่ค่ะหนึ่งขวดน้ำผัดลิตรนะครับผมถามนิดนึงว่าวิธีการผสมในการละลายตัวหรืออะไรเนี่ยมันง่ายอย่างไรบอกพี่น้องด้ครับ วิธีการผสมสูตรใหม่เนาะจะขยตัวซานเหมือนเข้มข้นขึ้นแล้วก็ผงก็ละลายง่ายขึ้นเข้ากับต,ตัวยาได้ไม่มีปัญหาทุกอย่างค่ะดีค่ะสูตรเก่าจะเป็นผงสีดำนะ,ะแล้วก็จะละลายยากนิดนึงบางคนอาจจะใส่น้ำแล้วเขย่าข้างนอกก่อนหรือกว,วนข้างนอกก่อนแต่อันสูตรใหม่เนี่ยมันจะเป็นสีน้ําตาลละลายง่ายขึ้นคำว่าละลายง่ายขึ้นนี่คือหมายความว่าเราแทบไม่ต้องมาเขย่าอะไรก่อนใช่ใช่ใส่ลงไปในถังได้เลยใช่ค่ะแล้วก็ตามด้วย ไส่ตัวซานพี่ก็ใส่คโตซานก่อนแล้วก็กวนให้เข้ากันเพื่อปรับสภาพน้ําให้น้ําเป็นกลางอะไรเงี้นะครับแล้วก็พี่ก็ใส่ผงแล้วก็ใส่ตัวอื่นแต่ผงก็คือจะละลายง่ายประสูตรเก่าอ๋อใช่่าละลายง่ายประสูตรเก่าครับอ้คำว่าละลายง่ายเนี่ยมันหมายความว่าเราไม่ต้องไปเขย่าแบบเดิมแล้วใช่บางบางที่สสุดเก่ามันต้องเหมือนเพื่อที่จะอยู่ตรงนั้นตรงนี้ต้องใช่มันต้องกวนข้างนอกหรือว่าต้องเขย่าขวดอะไรเงี้ยถึงใส่อะไรเงี้ยแต่เนี่ยคือใส่ละลายง่ายเลย ตัวใหม่อะสูตรใหม่อ่ะครับก็หมายความว่ามีความสะดวกสบายขึ้นใช่ใช้ง่ายขึ้นละลายได้ไวขึ้นใช่ค่ะเอาละครับนั่นคือวิธีการผสมของพี่หนิวพี่หนิวครับเมื่อผสมแล้วเราก็คงฉีดพ่นแบบสไตล์เดิมเลยแบบเดิมถูกไหมครับแบบเดิมเลยแบบเดิมแล้วอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงมากกว่าเดิมครับมันแตกใบอ่อนพอแตกมาได้หมดเหมือนมันเป็นหางปลาทูงั้นมันจะแบบขยายเร็วมากเลยจะแพ่เร็วมากเลยแล้วใบก็จะใหญ่เขียวเข้มขึ้นเร็วอะไรเงี้ยมันขึ้นเข้มขึ้นอะไรเงี้ยเร็วขึ้นเร็วขึ้นกว่าเดิม ใช่เขาอวบขึ้นน่ะคืออะไรของมันครับส่วนก้านใบใหญ่อะไรเงี้ยอ๋อก้านใบอวบขึ้นใช่ไหมใบใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยแล้วกิ่งก้านสาขาลำต้นล่ะครับก็ใหญ่กว่าเดิมอ่ะสมบูรณ์กว่าเดิมค่ะสมบูรณ์กว่าสุดเก่าดีกว่าค่ะครับก็เร็วกว่านี่ในส่วนของเวอร์แพนอะมิโนกับไคโตซานนะครับแล้วก็พี่หนิวครับ ในฐานะที่วันนี้แบรนด์แอมเพสเดอร์นะครับของหญิงเกษตรปุ๋ยอินทรีย์ทางดินเวิร์คคลาสนะครับชนิดเม็ดนะครับของแบรนด์เอมเสเดอร์เราวันนี้มาสวยงามเหลือเกินเธอเนี่ยมีปัญหาอยากจะถามพี่หนิวว่าได้ใช้ของเธอไหมนะครับทำอย่างไรย่างเชิญครับค่ะอยากจะสอบถามพี่หนิวนะคะ,คะว่าเราเนี่ยได้ใช้ปุ๋ยหญิงเกษตรด้วยนะคะ,คะเห็นว่าพี่หนิวทราบมาว่าเช่นนั้นนะคะแล้วก็หญิงอยากจะถามนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราได้ใช้ปุ๋ยหญิงเกษตรสุดสุดดั้งเดิมก่อนหน้านี้เนี่ยต้นของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะสภาพดินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สภาพดินก็มีขี้ไสเดือนก็ดินเหมือนดีขึ้นรากหม้มันก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนเหมือนสมบูรณ์นะเนาะดินนิ่มขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ พอมาใช้สูตรใหม่ก็ดีขึ้นไปกว่านั้นอีกค่ะโอ้โหนี่ขนาดผู้หญิงยังไม่ละลายเรยว <restrial perhaps S 2> ็วขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย <afe. S 1> หญิงมองว่าพี่หนิวค่ะด้วยความที่เขารู้สึกว่าสูตรเก่าว่าดีแล้วนะแต่สูตรใหม่เนี่ยมันดียิ่งขึ้น,นเขาอยากจะพูดอยากจะบอกเลยนะคะก็คือสูตรใหม่เนี่ยก็คือยังไงคะพี่หนิวละลายเร็วขึ้นใช่นะคะแล้วหลังจากที่ใช้ตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาเนี่ยจนถึงช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะมีความรู้สึกว่าดินมันเป็นยังไงบ้างขึ้นคะพี่ดินมันเหมือนฟูขึ้นนิ่มึนาาพ่ยกววหถง อากาศหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะก็จะทําให้ดินเราดีขึ้นพอดีขึ้นมันก็จะไปสู่ถึงรากลําต้นแล้วก็ใบแล้วก็ผลในที่สุดเลยใช่ไหมคะพี่หนิวใช่ะนะคะแล้วมีความรู้สึกว่าประทับใจยังไงบ้างกับปุ๋ยสูตรใหม่หญิงเกษตรก็ประทับใจตรงทำให้ดินดีต้นไม้สมบูรณ์ขึ้นดีมั่นใจขึ้นไหมมั่นใจขึ้นว่าถ้าใช้แล้วมันต้องให้ผลดีขึ้นตอบแทนดีขึ้นแน่นอนอด้วยความมั่นใจในหญิงเกษตรเลยไม่เสียขอบคุณมากค่ะพี่หนิวครับ กลับมาที่ว่าเมื่อ3เกลือใช้พร้อมกันแล้วเนี่ยปีนี้คาดว่าผลผลิตเนี่ยทุกที2 0 0กว่าต้นเนี่ยพี่หนิวเนี่ยได้ผลผลิตสักิ่ตันกี่กิโลกรัมครับในอดีตที่ผ่านมาที่ใช้สูตรดั้งเดิมปีที่แล้วเนาะได้ไป10กว่าตัน10กบกว<ป>่าต <5. S 2> ันจากปีที่แล้ว10กว่าตันปีนี้ครับ2,567ารบำรุงกันโดยตลอดเนี่ยก็จะไปออกปีหน้าถูกไหมครับค่ะปีหน้าพี่หนิวคาดว่าจากการที่เราบำรุงอย่างเนี้ยนะครับแบบที่เรกว่าใช้สูตรใหม่ร่วมด้วยนะครับเพิ่มเติมมานจะกิ่ตันครับ ยี่สิบขึ้นเอายี่สิบขึ้นก่อนก่นแล้วกันค่ะครับครับเพิ่มขึ้นละกันค่ะไม่กล้าพูดแรงเพราะว่ากลัวชาวบ้านแถวนี้จะมาขอยืมเงินนะครับ <c oughs> เลยว่าบอกไว้ว่ายี่สิบตันเห็นเห็นจากปีที่แล้วสิบตันนั่นใช้คู่หูสูตรเดิมนะครับแต่เมื่อรวมกันแล้วนะครับปีนี้ทั้งนวตัตกรรมใหม่สามเกลว์เวอร์แพนเธอบอกว่ามังคุดสองร้อยกว่าต้น 20ตันเห็นเห็นและจะมาติดตามดูกันว่าสิ่งที่เธอมั่นใจนั้นและตอบไปว่าสูตรใหม่ที่เรียกกันว่าใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ20ตัน <c oughs> แน่นอน <c oughs> เพื่อนัก,การเกษตรครับที่สําคัญครับเวลาที่เราทําอะไรนะครับที่เป็นของใหม่แล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรอ,อย่างจริงจังซึ่งเป็นของแท้ก็มักจะมีผู้ที่ติดตามมาแล้วก็ทําเรียนแบบนะครับแต่ที่สําคัญครับผู้ที่เป็นแบรนด์แอมเบอเดอร์ของหญิงเกษตรเธอจะมาบอกว่า ของแท้เป็นอย่างไรของเทียมเป็นอย่างไรเรียนเชญครับของแท้ต้องชื่อตราหญิงเกษตรเท่านั้นนะคะไม่มีแบรนด์เขื่อญาตินะคะคนนั้นคนนี้กเกษตรไม่มีนะคะต้องหญิงกเกษตรเท่านั้นและที่สํคาคัญนะคะอย่าลืมดูโลโก้ด้วยเป็นรูปผู้หญิงนะคะใสม่มงกุดซึ่งหมายถึงเขาเป็นผู้หญิงที่มีชัยชนะในเรื่องของการทําการ,กรเกษตรนะคะ,คะและที่สํคาคัญต้องมีรูปหญิงที่ดีการด้วยฝากเอาไว้ด้วยนะคะสําหรับปุ๋ยดีๆนะคะเพื่อความยั่งยืนทางการ,กรเกษตรเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพิ่มผลผลิตยั่งยืนด้วยนะคะกับปุ๋ยหญิงเกษตรค่ะโอ้โหนั่น ที่จะทําให้กเกษตรเรือนรั่นด้านการ,กรเกษตรอินทรีย์ทั่วประเทศไทยพลังใจอย่างนี้ครับดีๆกับนวัตรกรรมใหม่3มเกลือเวอร์แพนวันนี้มิสเตอร์เกษตรและแบรนด์เนมบรสเดอร์ครับขออนุญ,ญาตลาไปก่อนพร้อมกับเจ้าของสวนผู้มีความมั่นใจในการใช้ผลิตภัณฑ์วันนี้เราติดตามแค่นี้โอกาสหน้าเราจะไปติดตามทุกสวนที่ใช้3เกลือนวัตรกรรมใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะ